สวัสดีครับพี่น้อง นี่คือถนนเส้น อ่า ชุมพรครับศรีวิไล หรือว่าเส้น ศรีวิไลพรเจริญครับ ตอนนี้เธอกินไปแล้วครึ่งครึ่งเลนนะครับน้ำท่วม มีป่าบ่อนพร้อม ตอนนี้นะครับสิก็ค่อยๆขับไปพี่น้องเบิ่งไปเรื่อยนะครับ อาจจะย้อน อาจจะสวนเล่นแน่กะจะว่ากันเด้อพี่น้องเด้อครับ นะครับ ครับ น้ำนั้นเลยครับพี่น้องครับ นะครับ น้ำมันล้นออกมาจากห้วยฮี่ครับพี่น้อง โอ้ ไตรไตรค่อยไตร ในรอบสิบปีครับเนี่ย ผมคิดว่าน้ำมันอ่า ระบายว่านนะครับเออเอาเปิดไฟหมอแบตให้แล้วบัดนี้ นะครับมวลน้ำ สุดยอด นะครับ น้ำ เห็นบ่พี่น้อง เนี่ย เนี่ย เนี่ยครับ กินไปแล้วครึ่งเรน นะครับ แต่ผมชี้นี่กระบูน้ำเด้อครับเนี่ยครับนะครับน้ำฮี่ สัญจรไปมา ลำบากครับ เมื่อคืนฝนตกแห้งพี่น้อง มันยังมีอีกจุดหนึ่งครับขออยากถ่ายยาวๆเลย แต่พี่น้องเบิ่งอีกหนึ่งจุดนะครับ แวะเรามาเส้นอ่า ในบ้านนะครับบ้านชุมพร ตำบลชุมพรอำเภอศรีวิไลครับ เป็นนี่ยังที่แปลว่าของแปลกครับของแปลกพี่น้อง พอเคยเห็นในรอบสิบปี ไปเรื่อยๆนะครับเรียวไทม์กันไปแบบเรื่อยๆครับ ต่อตัวนะ นี่ นี่อีกบางนึงครับพี่น้อง เนี่ยครับ ที่มัน ที่มันเป็นปัญหาแหละกะ เกิดในทุกๆปีครับ อันนี้ที่บูน้ำเลยครับนะครับ เราบูน้ำเลย ฟ้าคือสีนี้ใสแค่ นะครับน้ำมันล้นออกจาก เนี่ยมันระบายบ่ทันครับ เนี่ยครับ เนี่ยครับ เอ้า ถ้ามันมาอีกเมื่อแรงนี่คือว่าบ่เหลือครับพี่น้องจะได้กระท่วม เนี่ย หมอนี่กระท่วมครับ เนี่ยครับ ในรอบสิบปีพี่น้อง อ่าสังเกตเบื้องเอาด้วยครับ เส้นนี้ อ่า โน่นเด้พี่น้อง บนโน่นธรรมดาโน่นคักเด้ นะครับผมมาเมื่อกี้ยังบ่มีน้ำครับ นะ นะครับผมมาเมื่อกี้ยังบ่มีน้ำเลยครับเนี่ย น้ำเพิ่งออกมาครับ เอาสวนก่อนพี่น้อง ย่านเอาสวนก็ได้